เอ้าพี่ปลาทูกับ ท่านชายมาแล้ว
โอ้ยมาแล้ว
ใช่
อ่ะไปเชิญเขา
เดี๋ยวไปไหนข้าสบายดีแล้วท่านสบายดีไหมข้าสบายดีนี่
ไปนะ
ข้าสบายดี
แหละ
ที่ข้าหายหน้าหายตาไปข้าอยู่วัดหนึ่งนะครับ จะช่วยตาลุง
เอาแล้วตาลุงเขาเป็นไร
ตอนนี้ตาลุงเกิดภัยหรือไปตัดไม้ในป่า
สวัสดีครับพี่ซีวันนี้ พี่ปะทูกับท่านชายเขาจะมาเที่ยวหาที่บ้านนะวันนี้ก็ มากับน้องลุงนะ
ก็สวัสดีพี่ FC ทุกคนกันด้วยนะครับผม
ใช่
ก็หลังจากที่ผมเนี่ยได้ไปเที่ยวหาตาลุงนะผมเนี่ยบังเอิญว่าได้เจอพี่ปะทูอยู่ในบ้านตาลุงนะพี่ก็เขาบอกว่าเขาเนี่ยจะมาเที่ยวหาลุงแล้วก็จะกลับมาเที่ยวหาเราที่บ้านของพี่แฟรงค์นะพี่ๆนะเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยเขาอาจจะกลับมากับท่านชายสองคน
อ๋อเข้ามาท่านชายไหม
คือผมเนี่ยไปเจอท่านสองคน
อ๋อ แบบนี้เราก็ไปรอเขาเลย
เดี๋ยวเราเนี่ยจะรอท่านชายกับพี่ปะทูสักครู่หนึ่งนะ
ใช่ปะ นี่เราก็เอาผลไม้เตรียมให้เขานะท่านชายกับ
ใช่เดี๋ยวเราไปนั่งเล่นหน้าบ้านถ้าท่านเขามาแล้ว
ใช่ปะ
ไปพี่ ก็วันนี้เนี่ยทุกคนบรรยากาศก็ดีเลยนะครับผม
ใช่บรรยากาศมันดีและอากาศเย็น
ฝนไม่ตกนะพี่
มันจะเข้าหน้าหนาวนะน้อง ใช่ไหม
ใช่ครับจะค้านหนาวหนาวแต่ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ
ใช่
แต่ก็อาจจะตกไม่มาก ไม่รู้ว่าพี่ปะทูกับ
เดี๋ยวเราไปนั่งรอตรง
ท่านชายจะมาตอนไหน
โต๊ะนั้นไหม
ได้ครับผม
เขาว่าเขาจะมาเราก็ต้องไปรอเขา
คือผมนี่เดินทางไปหาลุง แล้วบังเอิญผมไปเจอพี่ปะทูผมดีใจมาก คือเราก็ไม่ได้เจอพี่เขานานมากแล้ว
เอ้าพี่ปลาทูกับ ท่านชายมาแล้ว
โอ้ยมาแล้ว
ใช่
อ่ะไปเชิญเขา
เดี๋ยวไปไหนไม่รู้ไปนั่งนู่นกันปะเดี๋ยว
ไปนั่งนั่นไป
แต่ผมนี่ช่างรู้งานจริงๆมันรอข้าเลยชิ
ท่านชาย ข้ารู้ น้องลุงบอกข้าว่า ท่านจะมาข้าก็เตรียมผลไม้ให้ท่านนะให้พี่ปลาทูครับ ท่านชาย
เจ้ากลับมาถึงเร็วจังเจ้าหยง
ถ้าผมกลับมาถึงแล้วครับผมก็เลยกลับมาบอกพี่พรมบอกทุกๆคนครับ
ใช่
เจ้ามานั่งที่เจ้าผม
พี่พรมไปนั่งก่อนเดี๋ยวผมดูกล้องให้ ทางกล้องนี่ไม่ต้องห่วง
เจ้าผมบ้างแล้วเจ้าผม
ข้าสบายดีแล้วท่านสบายดีไหมข้าสบายดีนี่แหละ
ข้าสบายดี ที่ข้าหายหน้าหายตาไปข้าอยู่วัดหนึ่งนะครับจะช่วยตาลุง
เอาแล้วตาลุงเขาเป็นไร
ตอนนี้ตาลุงเกิดภัยหรือไปตัดไม้ในป่า แล้วลื่นล้มตกเหวและแขนคือไปโดนอะไรสักอย่างนี่แหละลุงหัก
อ๋อใช่ใช่
ข้าพยายามช่วยแต่มันช่วยไม่ได้เพราะแขนหักไปแล้ว
เมื่อกี้ น้องหลงก็บอกว่าตาลุงเขาแขนหักนะใช่ไหมน้องหลง
ใช่ครับผม
ไม่แขนหักหรอกมันบวม
อ๋อมันบวม
ก็เหมือนมันช้ำในนั่นแหละ
เขาเป็นเยอะไหม
ก็แขนหักข้า อารมณ์บอกว่าแขนหักหรือว่าบวมนี่แหละ อะไรเจ้าเนี่ยเจ้า
ใช่ ไปให้กุ้งน้องกุ้งเร็วไป
เจ้าผมแล้วเจ้าสบายดีหรือเปล่า เจ้าเป็นไงบ้างเหรอสบายดีหรือเปล่า
ข้าสบายดีแล้ว แล้วตอนลุงเขาเป็นมากไหมไม่มาก
ตอนลงนั้นเลย
ใช่
ตอนนี้คือ
นี่ทำอะไรกันเนี่ย
ทำอะไรไม่ได้พลิกมือไม่ได้เลย
โอ้โห
แล้วมานานยัง
ข้าเข้ามากับเจ้าปัสพัก
ใช่
พอดีข้าเห็นเจ้าเดินออกมาและเจ้าไปไหนกันเลยหรือมารอข้าต่างหากกับผม
ข้ามารอพวกเจ้าที่นี่แหละ
เจ้านี่จะเป็น คนที่พูดรู้งานจริง
และข้าซื้อของ
นี่ผลไม้
เจ้านะ ใช่
ที่น่ากินเชียวเจ้าบอกเจ้าเรากิน
ไม่เคย
ข้าเห็นเจ้าอดอยาก นะ
เลยไม่เป็นไร
เขาชอบแกล้ง
แน่ข้าล้อเล่นเจ้าต่างหาก
ไอ้ของพวกนี้นะ
ข้าล้อเล่นเจ้าเจ้าอยู่ข้าเลย
ใช่
แล้ว เจ้าผมเจ้าเห็นเจ้าตุลาบ้างไหม
ตุลาเขาไม่ค่อยเห็นเลยตอนนี้แล้วตอนนั้น
มาเที่ยวหาเราอยู่นะครับ
ใช่ตอนนั้นพี่วัตถุ มาเคยมาใช่ไหม
แค่วันเดียว
ข้าก็วันนั้นข้าก็ไปส่ง ตุลาที่บ้านเขา ป่า
แล้วท่านหญิงเพชรอยู่บ้านหรือเปล่า
ท่านยีเพชรเขาอยู่นะเขาไม่ว่าง
น้องข้างกัน
ใช่เขาไม่
อยู่ในบ้านกันเลย
ค่อยว่างนะ
ข้าว่าจะค่อยฆ่าเขาค่อยออกไปก็ได้
ได้ได้ แล้วได้เลี้ยงไก่ไหมพี่วัตถุ ก็ไม่เห็น
เนี่ยข้าจะ
ก็พี่พรมเลี้ยงต่อเลย พี่พรมต้องเลี้ยงไก่แทนพี่ปลาทู
เจ้าผมเจ้าเลี้ยงไก่เลย
ใช่
เพราะว่า
เขาไม่อยู่ข้าก็ลองไปเลี้ยงดู เผื่อข้าชอบนะ
ก็พอได้ใช่ไหม
เจ้าเชิญกินหวานยิ่งนัก
น้าลงมาสิน้าลงเอาตั้งกล้องกันดู
เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้ก็ได้
นี่เจ้าซื้อมาแล้ว
ใช่เอา
เจ้าซื้อมาไง
ไหน ใช่ข้าซื้อมาข้าซื้อให้ พวกท่าน น้องลงบอกข้าว่าพวกท่านจะมาข้าก็รีบไปซื้อ ที่ร้านนะให้
ผลไม้เย็นนี้ช่างหวานอร่อยข้าชอบข้าชอบ
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราจะไปนั่งพูดคุยเล่นกันก่อน
น้องลงมาสิกินกัน
ผมนี่ก็เพิ่งจะกลับมาถึงไม่นาน
กินได้กินเลย
กินเลยกินเลยเจ้า
เจ้าหลงจำข้าไม่ได้
ผมนี่คือตกใจมากไปเจอ พี่ปะทูนะคือตกใจ
อืม
จำพี่แก
เจ้าผมแล้วเจ้าเจอ
ข้าก็ไม่ได้เห็นปลาทูนานมากเลยนะ
เจ้ายมบ้างไหม
ก็ยม ไม่เคยเห็นเลยนะ
ลูก
ไม่ได้
พ่อน้องดอกไม้
ใช่ใช่ ตอนนั้นข้าไป พี่ยมเขาไม่อยู่แล้ว
เนี่ย อ่ะ
แล้วก็ โดน อาจารย์โดนทำร้ายนะ
เกิดยังไงกับคนนั้นหรือมันป่าสองคนนั้น เกิดยังไงบ้าง
ใช่ใช่ คนป่าที่ทำร้าย น้องอาจารย์นะ
ที่ผมบอกว่าเหมือนว่าคนเนี่ยไปหาเห็ด
แล้วข้าไปช่วย
เหมือนว่าน้องเนี่ยสะกดรอยตาม
ถ้าเป็นเยี่ยงนั้นก็เป็น เหมือน แง่ต่างๆนั่นสิ มันมีชื่อเรื่องของเขา เขาได้ทำอะไรหรือเปล่า
ดี
ไม่รู้เหมือนกัน
หรือเขาสั่งสอน ทำเรื่องอะไร
เขา เขาอะสั่งสอนและข้าเข้าไปหาเขาก่อน เขาจะทำร้ายน้องหลง
ให้เจ้าจงคนพวกนี้อย่าใช้อารมณ์เด็ดขาด
ข้าไปช่วยน้องหลง
ใช่จิตยาหรือใจเย็นพูดคุย ก็ค่อยใจเย็น มีอะไรบอกกัน
แล้วมันมีคนแปลกหน้ามาเยอะนะทั้งโลก
ก็นั่นสิ
เข้ามาดูพวกข้าครับ
ช่างเถอะช่างเถอะ
ท่านชายแล้ว
พี่ประทูมาจะมาอยู่ที่นี่ก่อนไหมพักก่อนสัก2-3 วันก็ได้
ใช่เดี๋ยว
เดี๋ยว พี่ประทู
วันต้องวันเดี๋ยวข้าไปส่งที่บ้าน ท่านนะ
เจ้าประตูไม่มีบ้านหรอ
ไม่ ข้าจะมานี่ ข้าจะมานั่ง
วันนี้แน่เขาน่าจะคิดถึง
เจ้าอย่าพูดมั่วเลยข้าไม่เป็นใครนั่นแหละ
กุลาแน่เลยนะ <laughs> ใช่เขาเปลี่ยนเรื่องกันนะพี่ทุกคน
นะพี่เปลี่ยนเรื่องเลย
เจ้ารู้จักจากบาทูสิ
<laughs>
ข้าขอไม่คุยกับคนที่ยายถามหรอก
<laughs> เจ็บนะครับถ้าชาย
นี่เขา หยอกเล่นกันหยอกเล่นกันนะพี่ทุกคน
ข้าไม่ได้ให้
แล้วได้ไปหาท่านปู่ไหมท่านปู่เขาเป็นแบบนี้
ข้าไม่ได้เป็นคนไปหาหรอกข้าเบื่อตาลุงต่างหากไปดูแลตาลุงข้าเบื่อหน่าย อยากไปใช้ชีวิตแบบตาลุง ข้าทำนู่นทำนี่หลายอย่างเลย
เดี๋ยวกลับบ้านมั่งกลับบ้านมั่งนะเดี๋ยว
แต่ ใช่
ท่านปู่เขาโมโหนะไม่ไปหาเขามั่งนะใช่
ท่านปู่
แล้วเขา
แล้วคนรักเจ้าล่ะ
ลงโทษนะ คนละค่าเขาไม่อยู่เขาไปไหนไม่รู้
เจ้าพิมพ์เลย
ใช่
คืออย่างไร
เขาน่าจะไปรับน้องเขานะ ที่ไหน
อืม
ไปพี่พิมพ์ไปรับหลังใช่ไหม
ใช่ใช่รับหลาน
ข้าชอบยิ่งนัก
จาก
แต่คุณไปรับใคร
หลัง
หลานเขาโทรมา ไม่มีใครไปรับเขามา ข้าลงไปไม่ได้หรอกข้าเป็นคนแปลกหน้าที่เขาจับ อะไรจับใคร
ที่เจ้าเป็นคนแปลกหน้ากันเหรอ เพียงข้า
เจ้าใช้ชาหายเยอะ
ข้าแต่ข้ามันมีและมีน้อยไม่มากกว่าท่านชายหรอก
ไม่รู้ ใช่
ข้าอยู่ในโลกมนุษย์ข้าไม่ใช่อะไร นักหรอก ข้าแค่มาไป
แถวนี้ฝนตกบ่อยนะ
ใช่
ข้ารู้
เออ
ใช่
ที่จริงเนี่ยมันต้องเป็นฤดูหนาวครับแต่ฝนเนี่ยมันตกทุกเย็นเลยไม่รู้ว่ามัน
ใช่ใช่ แป๊บนึงนะน้องลองคุยกับ
ข้าทำไม่ดี เรามาเล่นหมาฮอตกันไหม
<laughs> เล่นมันฮอตเหรอ
ใช่
เหมือนมันจะไม่มีค่ะ
แล้วเขา
ก็
จะสู้ได้เปล่า
ไว้วันหลัง เหมือนว่าฝนจะตก
ใช่ใช่
ไว้เดี๋ยววันหลังเนี่ยเรา
ข้าไม่นัก
เดี๋ยวนี้ข้าเห็นผู้คนมากมายเพ่นพ่านในป่าเหลือเกิน
อ๋อ
ใช่
เห็ดเขาเรียกว่าเห็ดออก
มันเป็นหน้าเห็ดนะ
ในป่า
ไม่ใช่นะ เห็ดนะ
<laughs>
เจ้าอย่าคิดอย่างนั้นสิเจ้าคิดได้ยังไงวะหรือคิดว่ามีคนทำร้ายเจ้าอย่างเดียวเลย หรือเป็นคนไม่ดี
วันนี้ น้องปลาทูน่าจะมาเที่ยวหา คนรักเขาด้วยมั้ง
เจ้ากุหลาบงั้นเหรอ
ใช่
เจ้าปลาทูเจ้า เนี่ยมีความรักนี่
แน่นอนสิ
เจ้ามีความรักเจ้าไปเป็นความรักกับอีก
พี่ปลาทูก็อยู่ที่นี่อีกสัก2-3 วันเดี๋ยวข้าจะไปหาจะพาไปหา พี่กุลานะ
หาเลย ลาเลย
ใช่ในป่าที่เขาอยู่
ยังไม่โดนหมายเลยเจ้าปลาทูข้ารู้ในใจเจ้า เก็บ ข้าไม่พูดดีกว่า เรื่องของเจ้า เจ้ามีความรัก
ข้าก็
ไป
ยังไม่ค่อยสบายนะพี่ทุก
ไปอยู่เมืองข้าเลย
จะพอนะตอนนี้ช่วง อากาศมันเปลี่ยนแล้วมันเป็นฤดูหนาวนะพี่ทุกคน
ข้าอยู่ง่าย เด็กเยอะเฉียวนะ
ของเจ้า มันยัง ฝึกหัดอยู่
นี่ไงเจ้าหรือเจ้าปลาทู
แล้วท่านชายคืนนี้จะกลับเลยเหรอจะอยู่ที่นี่จะนอนที่นี่
ข้าต้องการเจ้าพรหมหรือ เมื่อลืมก็ได้ เจ้าบอกเจ้าอยากไปบ้านเมืองข้ามใช่หรือ
ใช่
นั่นก็เอาสิ
แต่ถ้าเป็นพี่ปลาทูนี่เราให้พักที่บ้านก่อน
ได้
เจ้าบรรลุ
อีก2-3 วันเราค่อยไปส่งที่
เดี๋ยว จะพาเข้าไปหา
นั่นก็เลย
พี่กุลาก่อน
ใช่ ให้เขาได้ไปเที่ยวหาสักวันหนึ่งก็ยังดีนะพี่
เดี๋ยว ใช่
เจ้าได้สิไป
เอา
เจ้าไปอยู่ เจ้าใช่ไหมเจ้าปลาทู
เดี๋ยวพาพี่ปลาทูไปหา คนรักนะครับเอาให้ท่านชายเนี่ยอิจฉานิดนึงอย่างเงี้ย
ข้าไม่มีอิจฉาหรอก ข้าเอาจากโลกภายนอก
<laughs> ล้อเล่นนะครับท่านชาย
เรื่องความรักหรือสิ่งใดข้าไม่เกี่ยวข้องทั้งนั้น ข้าตัดจากสิ่งพวกนี้ไปแล้ว
ขอครับผม
งั้นเรากลับมันเถิด
ผมว่าฝนจะตกแล้วครับพี่พงษ์
ไอ้พวกที่พูดพวกนี้มันมักจะปลอบใจตัวเองนี่แหละข้ารู้เลยครับ
เฮ้ย ไปเถอะ
ไปไหนไปแล้วเหรอพี่ทูเอ้ย พี่ท่านชาย
ข้าทำไว้
เดี๋ยว
งั้นข้าอันนี้
ดูสิปลอบใจตัวเอง <laughs> เจ้าไม่ต้องเศร้าหรอกบ่ใจ
เดี๋ยว ผมว่านะพี่
มัน
เขา
<laughs> ท่านชาย
ท่านชายไปเลยดูท่านชายเข้าไปเลยนะ
เดี๋ยวท่านชายนะครับ
รีบไปเลยนะทุกคน
มันเศร้าแล้วเป็นอย่างนี้แหละ
ใช่
ปลอบใจตัวเอง
ท่านชายขี้งอน
แต่ข้างในร้องไห้แทบบ้านแหละ
<laughs>
รอ
ดูนะครับทุกคน
นี่ก็
ตอนนี้เหมือนว่าท่านชายเนี่ย จะงอนพี่ปลาทูแล้วนะครับ
ใช่เขาจะ
ที่พี่ปลาทูเนี่ยได้แซวนะครับพี่
ไปนั่งเปรนะพี่ทุกคน
เพราะเดี๋ยวเราน่าจะปิดกล้องนะพี่ผมเพราะว่าเดี๋ยวฝนเนี่ยมันจะตกแล้วนะครับ พี่ๆดูนะครับดู
ที่อากาศมันก็เริ่มหนาวแล้วนะ
ใช่
พี่ทุกคนมันมืดไวด้วยแหละข้าก็ต้องรีบไปอาบน้ำพี่ทุกคน
พี่ผมมาปิดกล้องทางนี้ได้เลยพี่ เดี๋ยวพี่ปะทูเนี่ยทวนไม่ต้องห่วงเนี่ยเดี๋ยวผมกับพี่ผมเนี่ยจะอัปเดตคลิปต่อๆเลย
ใช่ วันนี้คืนนี้เขาจะนอนที่นี่นะ
ใช่ครับ
อีก2-3 วันเอ้ยอีกสัก2-3 วันเดี๋ยวผมจะไปส่งเอ้ยจะไปเที่ยวหา พี่กุลานะ
ใช่เดี๋ยวเราจะพา พี่เขาเนี่ยไปเที่ยวหานะครับ
ใช่เขาก็เหมือนแบบ คิดถึงนะพี่ทุกคน <laughs> ตื่นเต้นแบบนี้ก็คลิปนี้ก็เพียงแค่นี้นะเพียงแค่นี้นะพี่ทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมและ
ใช่ตื่นเต้นเลย ใช่
ติดตามผมนะพี่ทุกคน
แล้วก็อย่าลืมช่องพี่พิมพ์ด้วยนะครับผม
ใช่ติดตามให้พี่ พิมพ์ด้วยนะ
ครับผมเอางี้พี่พี่
ผมก็ บางทีผม จะ
อาจจะถ่ายในช่องพี่พิมพ์
ใช่แล้วก็ช่องผมด้วยนะช่วยกันถ่ายพี่ทุกคน
เพราะว่าพี่ ใช่ครับเพราะว่าพี่พิมพ์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยว่างนะครับ
ใช่
เพราะว่ามีน้องกบอยู่นะเอางี้พี่ๆใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ใช่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมช่อง
และกดติด
อย่าลืมช่องผมเนี่ยพี่ทุกคน
ครับพี่บายครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ